คาบแรก
อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะทั้ง สี่ทับสอง และ สี่ทับสาม นะคะเรามาเรียนเรื่องระบบกล้ามเนื้อกันนะคะเราเรียนไปแล้วนะคะหลังจากอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาดูวิธีการดูแลระบบกล้ามเนื้อเราดูแลยังไงนะคะแล้ว หลายคนนะคะห้องหนึ่งนะคะห้อง สี่ทับหนึ่งนะคะถามคุณครูว่าครูคะผู้หญิงสามารถมีกล้ามได้ไหมอยู่ในนี้มีคำตอบนะคะไม่ใช่เฉพาะมีแต่ผู้ชายนะคะครูตอบตรงนี้เลยว่าผู้หญิงก็สามารถมีกล้ามได้ อ่ะเราไปดูกันเนื้อหาของเรานะคะก่อนไปดูวิดีโอนะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นระบบกล้ามเนื้อ ดูระบบกล้ามเนื้อของเรานะคะ จะมีทุกส่วนในร่างกายนะคะตั้งแต่นะคะตั้งแต่ กล้ามเนื้อ หน้านะคะหน้าของเราก็มีกล้ามเนื้อนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะมีเฉพาะแขนขานะคะหน้าเรามีกล้ามเนื้อหน้าอกหน้าอกของเรานะคะมีกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อหัวไหล่มีนะคะสังเกตตัวเองนะคะฟังครูแล้วสังเกตไหล่ตัวเองซิว่ามีกล้ามเนื้อไหมนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อ ข้อมือนะคะข้อมือมีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะหน้าท้องนี่สำคัญนะคะมีเยอะด้วยนะคะที่เป็นซิกแพคนะคะถ้าใครเป็น ย้วยๆออกมาอ้วนๆนะคะอันนี้เขาเรียกว่าโรคอ้วนนะคะ อ่า กล้ามเนื้อขาด้านนอกนะคะกล้ามเนื้อกระดูกข้อเท้านะคะและก็กล้ามเนื้อระหว่างนิ้วนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมือของเรานะคะ กล้ามเนื้อมือทำไมเรามีกล้ามเนื้อถ้าเกิดว่าไม่มีกล้ามเนื้อมือนะคะเราไม่สามารถที่จะบังคับทิศทางการเขียนหนังสือได้ เห็นไหมน้องอนุบาลกล้ามเนื้อมือยังไม่แข็งแรงนะคะอันนั้นครูถือว่าไม่แข็งแรงเพราะว่าน้องยังเขียน หนังสือตามเส้นรอยปะ กอไก่ขอไข่ใช่ไหมคะแต่พวกเรานะคะไม่ต้องไปเขียนตามเส้นรอยปะแล้วเพราะกล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงแล้วนะคะบางคนนะแข็งแรงแม้กระทั่งสามารถยกของที่หนักได้นะคะบางคนเพื่อนสามารถยกโต๊ะได้แต่บางคนยังยกไม่ได้นะคะอันนั้นก็คือกล้ามเนื้อของใครของมันนะคะการใช้กล้ามเนื้อนะคะไม่เหมือนกัน หนึ่งอาจจะ ดูว่าตัวเองรับน้ำหนักของกล้ามเนื้อได้มากแค่ไหนนะคะแล้วค่อยๆเพิ่มไปอย่างเช่นกรณีของครูนะคะการเล่นฟิตเนสหรือเล่นเวทเล่นเวทก็คือดัมเบลนะคะยกดัมเบลจากสิบกิโลนะคะอันนี้คือครูนะคะสิบกิโลเนี่ยครูยกเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะคะสิบกิโลยกแล้วก็เล่นกล้ามตัวเองถูกไหมคะทีนี้ วันอีกสามวันต่อไปนะคะค่อยไปยกสิบห้าโลวันต่อไปค่อยไปยกยี่สิบโลนะคะทีนี้กล้ามเนื้อของเรานะคะก็จะตื่นตัวตื่นตัวหมายความว่ามันรู้แล้วว่าวันนี้ต้องรับน้ำหนักเท่าไหร่วันต่อไปต้องรับน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเวลาเราเล่นกีฬาเห็นไหมเด็กๆไปวิ่งเล่นโดยไม่ยืดเหยียดร่างกายใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ รู้สึกเจ็บปวดตามร่างกาย แล้วนั่นแหละคือกล้ามเนื้อกำลังกระตุ้นกล้ามเนื้อตัวเองเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้น และ วันต่อไปไปเล่นซ้ำๆสองวันสามวัน สิ่งเหล่านั้นนะคะมันจะหายเจ็บไปเลยนะคะกล้ามเนื้อมันรู้แล้วอ๋อกล้ามเนื้อเราใช้งานแบบนี้น้ำหนักเท่านี้และทำซ้ำๆซ้ำๆนะคะอันนั้นคือกล้ามเนื้อนะคะอ่ะต่อไป นี่มาดูแขนยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่เขียนว่าเหยียดแขนกับหดแขนนะคะการเหยียดแขนกับหดแขนนะคะมามีกล้ามเนื้อไตรเซปไบ ไตรเซปจะอยู่ด้านหลังนะคะไบเซปจะอยู่ด้านหน้านะคะเมื่อเราเหยียดแขนนะคะกล้ามเนื้อไตรเซปจะหดตัวนะคะเมื่อ แขนเข้ามานะคะกล้ามเนื้อไตรเซปจะคลายตัวนะคะอันนี้จำดีๆยกแขนขึ้นมาดูก็ได้เหมือนกับการเบ่งกล้ามนะคะ อ่ามันจะยืดและหด และคลายตัวนะคะกรณีนี้นะคะกล้ามเนื้อถ้าเราใช้งานหนักๆหรือเราเล่นเวทหรือบางคนผู้ชายนะคะ ไป ซิทอัพหรือแม้แต่ไปดันพื้นนะคะก็จะมีกล้ามแขนตรงนี้มันจะได้ตรงกล้ามแขนและหัวไหล่นะคะอันนี้คือระบบของกล้ามเนื้อ อย่าลืมนะคะเมื่อเวลาเราเหยียดแขนไตรเซปจะหดตัวจำดีๆนะคะเมื่อเวลาเราหดแขนเข้านะคะ ไบเซปนะคะจะคลายตัวนะคะ มันจะสลับกันนะคะอ่ะต่อไป นี่ ที่เมื่อวานนี้ครูวันนั้นนะคะครูสอนสี่ทับหนึ่งเนาะสี่ทับหนึ่งถามครูว่าครูคะผู้หญิงเนี่ยสามารถมีกล้ามได้ไหม ครูตอบได้เลยว่ามีได้ อ่ะดูนี่ อันนี้เป็นนักกีฬาเพาะกายนักกีฬาทีมชาติชายกับหญิงนะคะ หญิงนะคะนี่ ผู้หญิงนะคะก็สามารถมีกล้ามได้นะคะอาจจะไม่ใหญ่เท่าผู้ชายนะคะ อ่าพวกนี้นะคะเขาจะดูแลกล้ามเนื้อของตัวเองนะคะดูแลยังไงนะคะหนึ่งเขาต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอถ้าสมมติว่าเขามีกล้ามขนาดนี้นะคะมีกล้ามเยอะขนาดนี้แล้วไม่ออกกำลังกายเลยมีแต่กินแล้วนอนอย่างเดียวนะคะกล้ามเนื้อนะคะก็จะกลายเป็นไขมันนะคะเป็นไขมันสะสมมันก็จะเป็นย้วยๆไม่แข็งแรงใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ นักกีฬาเพาะกายนะคะ กินข้าวเยอะอ่ะเชื่อไหมว่าครูเคยรู้จักนักกีฬาเพาะกายคนหนึ่งอันนี้ครูเล่าให้ฟังนะคะ ปกติครูเนี่ยเราปกติเรากินข้าวมื้อละหนึ่งจานถูกไหมคะก็อิ่มแล้วนะคะแต่นักกีฬาเพาะกายนะคะบางคนนะคะกินข้าวสามจานต่อมื้ออย่างเช่นตอนเช้าก็สามนะคะแล้วเขากินเพื่ออะไรกินเพื่อเอาโปรตีนส่วนนี้ ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะให้แข็งแรงและเขากินเยอะแต่ว่าเขาออกกำลังกายเยอะเขาเสียพลังงานเยอะเขาก็เลยต้องการโปรตีนเข้าไปทดแทนเพื่อให้กล้ามเนื้อนะคะมันใหญ่ขึ้นนะคะ ครูก็แปลกใจอะวันหนึ่งเรากินข้าวอยู่สามมื้อแค่สามจานใช่ไหมอันนี้คือคนปกติทั่วไป แต่นักกีฬาเพาะกายนะคะบางคนนะคะ วันหนึ่งกินข้าวนะคะเก้าจานนะคะคือเช้าสามเที่ยงสาม เย็นอาจจะเป็นสามก็จริงแต่ว่าอาจจะเป็นอาหารที่ว่ามีประโยชน์กับเขาเช่นผลผักผลไม้นะคะแต่เขาจะกินเยอะนะคะกินพวกที่มีไขมันสูงๆหรือมีโปรตีนสูงๆประเภทเนื้อนะคะเพื่อ ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ อันภาพนี้นะคะที่ ผู้ชายนะคะกำลังเบ่งกล้ามเนี่ยคือนักกีฬาเพาะกายกีฬาทีมชาตินะคะที่เขาได้แชมป์ครูไม่แน่ใจว่าแชมป์ปีไหนนะคะ ระดับโลกนะคะคนนี้นะคะผู้ชายคนนี้ผู้หญิงเช่นกันนะคะเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวของไทยนะคะที่ไปคว้าแชมป์ระดับโลกเช่นเดียวกันนะคะดูซิว่าโอ้โหผู้หญิงก็กล้ามเนื้อใหญ่นะคะ ปกติใส่เสื้อผ้าใช่ไหมมันจะรัดรูปมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยถูกไหมคะแต่ เมื่อเขาถอดเสื้อผ้าออกเพื่อทำการแข่งขันนะคะโอ้โหกล้ามเขาใหญ่มากนะคะอาจสังเกตได้เลยถามว่าทุกคนสามารถเป็นแบบนี้ได้ไหมได้นะคะ อยู่ที่การฝึกฝนและการสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะผู้ชายใช่ไหมคะเวลาโตไปอายสาวๆอ่าเราต้องรู้เราต้องมีซิกแพคนะ โชว์สาวๆนะคะกรณีเช่นนะคะ ไปเตะฟุตบอลเห็นไหมคะเขาจะมีซิกแพคยิงประตูเข้า ถอดเสื้อวิ่งกลางสนามผู้หญิงก็กรี๊ดกราดนะคะอันนี้คือ กรี๊ดอะไรไม่ใช่กรี๊ดหน้าตานะกรี๊ดหุ่นใช่ไหมคะเออนั่นแหละอันนี้คือกล้ามเนื้อนะคะถ้าใครไม่อยากเป็นโรคอ้วนนะคะเพราะฉะนั้นกินกินอ่ะตอนเนี้ยเราเป็นวัยกำลังกินกำลังนอนเรากินไปเลยแต่อย่างน้อยๆหนึ่งอาทิตย์เราต้องออกกำลังกายสัก ครั้งนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ นี่มาดูวิธีการอันนี้คือ ประโยชน์ของเรา วิธีการดูแลกล้ามเนื้อนะคะอันดับแรกเลยนะคะมันมีวิธีการหลายอย่างนะคะเวลาดูแลรักษากล้ามเนื้อนะคะ ครูยกมาสามอย่างก็คือหนึ่งรับประทานอาหารที่มีโปรตีนอย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะอาหารอะไรบ้างไข่นมเนื้อสัตว์ผักทุกชนิดนะคะอันนี้เขาจะเร่งกินกินกินเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ สองนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ถ้ากินแล้วนอนอ้วนแน่นอนจากกล้ามเนื้อจะกลายเป็นไขมันบอกไปแล้วนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่กินออกกำลังกาย จากไขมันมันจะกลายเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นมัดใหญ่นะคะสาม ใช้กล้ามเนื้อให้ถูกวิธีไม่ใช้กล้ามเนื้อหนักเกินไปอย่างวัยของเรานะคะอันนี้ครูเขาเฉลี่ยมาแล้วนะคะว่าการยกของหนักนะคะอย่างมาก อย่างมากนะคะคนที่แบบยังไม่แข็งแรงหรือว่าคนที่ไม่เคยยกของหนัก อย่างน้อย ห้าถึงสิบ โลนะคะไม่เกินนี้หมายว่ายกเองนะคะหรือ ห้าถึงเจ็ด โลสำหรับคนที่ยกไม่ไหวเลยนะคะสำหรับสิบโลสำหรับเด็กป สี่ อายุสิบปีนะคะประมาณสิบกิโลเนี่ย ได้นะคะสมมติว่าอันนี้เป็นดัมเบลของครูใช่ไหมแล้วก็ถือสามารถยกเนี่ยสามารถยกได้นะคะแต่อย่าใช้ น้ำหนักเกินเกินเพราะอะไรเมื่อรู้สึกปวดเมื่อยก็คือหยุดนะคะอย่าฝืนกล้ามเนื้อตัวเองนะคะเมื่อไหร่ที่เราฝืนกล้ามเนื้อตัวเองกล้ามเนื้อจะฉีกนะคะเกิดการฉีกขาดและทำให้เราปวดนะคะอย่างน้อยๆนะคะถ้ากล้ามเนื้อฉีกนะจะเจ็บอยู่อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะคะเหมือนกับการบาดเจ็บเรื่องของกีฬานั่นเองนะคะ อ่ะ เด็กๆดูไปแล้ว ทีนี้เป็นยังไงบ้างระบบกล้ามเนื้อทีนี้ครูจะให้ดูกีฬาแล้วการใช้กล้ามเนื้อขา นะคะ กีฬานะคะเป็นกีฬากรีฑา อ่ะตั้งใจดูนะคะ ใครเปิดเสียง เสียงไหมคุณเลย
สมุดอยู่ไหน
พี่เขตได้ทำงานส่งครูบ้าง
ดูนะคะอันนี้นะคะเป็นนักกีฬา
ครูวิชาอะไร
นะคะ
ไม่ใช่
อาซีเกม
ทำอยู่นี่ทำ
ไทย สีน้ำเงิน
หาให้ดูครูหน่อย
ปิดไมค์หน่อย
ทุกอย่างคะ
ใครอ่ะนัชวกรอ่ะ ปิดไมค์หน่อย โอเค
อ่า อ่ะ
และ
แล้วไปดูกันนะคะ
แต่เขาพลาดนะครับ disqualify ไปครับ ครับ
อธิบายก่อนนะคะกล้ามเนื้อส่วนนี้นะคะเป็นกล้ามเนื้อขานะคะกับแขนนะคะดูการวิ่งเขาจะไม่กำมือวิ่งนะคะเขาจะแบมือวิ่งแล้วกล้ามเนื้อขาเขาจะสับเร็วมากอ่ะดูวิธีการส่งไม้ด้วย
บล็อกสตาร์ทครับ
ไปดูเลยนะคะ
เฟอร์นี่โลปิน่านะครับไม้แรกของฟิลิปปินส์ครับ ไปครับออกซ้ายปี ตัวตรงมาแล้วครับโอ้โห เป็นของฟิลิปปินส์ ส่งก่อนไหมส่งก่อนแล้วนะครับฟิลิปปินส์ไปก่อนแล้วครับแต่ของไทยไม้สองเร็วมากครับโอ้โหบัณฑิตบัณฑิตรวบแล้ว มาได้หนึ่งแล้วไม้สามใครส่งก่อนฟิลิปปินส์ยังส่งก่อนนะครับไทยมาที่สองรวบมามาเลเซียเบียดขึ้นมาตรงกลางครับ มาเลเซียแล้วโอ้โหอินโดนีเซียหลุดไปแล้วนะครับเอาแล้วครับคนสุดท้ายคนสุดท้ายรับก่อนแล้วครับจรวดของเราพุ่งไปก่อนแล้ว โอ้ แล้วไปไกลเลยครับไม่สนใจใครแล้วครับไม่ต้องเหลียวมองทะลุเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งครับ สามสิบเก้าจุดสองเก้า เวลาขึ้นมานะครับ โอ้สบายสบายเลยครับ
อ่ะเร็วไหมคะ เร็วไหม
เร็วมากเลยค่ะ
เร็ว เร็วมากครับ
เร็วมาก มากค่ะ
การใช้กล้าม
สีน้ำเงินคือไทยแลนด์
ขา เออคนไทยชนะนะคะจากที่อยู่สุดท้ายนะคะสุดท้ายเพื่อนเลยนะวิ่งแซงขึ้นมาในไม้สองเห็นไหมคะ เร็วมากอันนี้คือเขาใช้กล้ามเนื้อขาเยอะนะคะอันนี้เกิดจากการฝึกฝนนะคะอ่ะทีนี้มาดูเพาะกายบ้าง มาดูกีฬาเพาะกายบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวนะคะขออนุญาต กีฬาเพาะกายนะคะ เป็นกีฬาที่ ทุกคนนะคะสามารถ เล่นได้โดยเฉพาะเป็นที่นิยมของ เขาเรียกว่า อ่ะเด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ะดูนะคะ
เห็นค่ะ
แต่ปกติ
เห็นค่ะ
ค่ะ เห็นค่ะ
เห็น
โอเค เห็นนะคะอ่ะไปดูนะคะไปดูกันนะคะ เขาตัดสินโดยการเบ่งกล้ามนะคะว่าใครสมมติว่าเขาดูด้านหน้าเขาจะวัดจากเซนติเมตรนะคะว่าไหล่ใครกว้างกว่ากันขาใครใหญ่กว่ากันเขาจะวัดอย่างนั้นเลยนะคะจะมีกรรมการอยู่ข้างล่างอ่ะไปดู ส่วนของร่างกายนะคะ
ท่านะครับครับท่าแรกครับในกีฬาพร้อมนะครับ
นี่กล้ามเนื้อหน้าอก
คุณครูครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ
ครูขามีคนทักมาบอกว่าเข้าห้องเรียนไม่ได้ค่ะ
ทีนี้เราจะอยู่ด้านข้าง
คุณครูคะเมื่อกี้มีคนทักมาบอกว่าเข้าห้องเรียนไม่ได้ค่ะ
นี่กล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ
ก่อนจะได้รางวัลต้องโค้ชเยอะหน่อยนะครับ เราจะต้องหมุนตำแหน่งนี้นะครับ ซ้ายหันครับซ้ายหันครับเดินทางไปเลยครับเราจะสลับตำแหน่งครับ
ทีนี้กล้ามเนื้อหน้าอกนะคะจากตั้งแต่หัวไหล่นะคะลงไปถึง เอวนะคะ
คนนะครับนักกีฬาตอบหลังนะครับ
ไปนะคะที่แผ่นหลัง วัดจากแผ่นหลัง
อีกหนึ่งรอบนะครับ double biceps
Biceps นะคะ biceps คือบอกเมื่อกี้นะคะคือกล้ามเนื้อตรงแขนนะคะ เห็นไหมคะใหญ่
ความกว้างและหลักด้านหน้าครับ front lat
นะคะ
ครับ ความหนาด้านข้างด้านซ้ายเช็ค
คุณครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อ่า
ครับ
นี่ต้องจากแผ่นหลังนะคะการประกวดดูจากใครใหญ่กว่าได้เปรียบ ใหญ่และสวย
ครับ ของต้นแขน ไปไฟเซ
นี่ biceps นะคะที่นี่ดู biceps นะคะ
ครับ เดินหน้าท้องและต้นขาครับ
ปล่อยพลังใส่กันนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง
ผมนี่อยากจะอ้วกเลย
เป็นอะไร
ยอด สุดยอด อยากจะอ้วกเลย
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
ว้าวตอนนี้ตากำลัง
เน็ตผมกระตุกมาก
มองไม่เห็นเลยตอนนี้ตาบอดแล้ว
อ่า